สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีจะพามา ขยายพันธุ์ริบบิ้นชาลีนะคะ มีหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะริบบิ้นชาลีนะคะเป็นไม้ประดับนะคะ ซึ่งถิ่นกำเนิดของเขาอยู่ที่เท็กซัสนะคะ แต่ว่าในเมืองไทยก็สามารถปลูกแล้วก็เลี้ยงดูได้นะคะริบบิ้นชาลีกระถางนี้นะคะพี่ตีได้มาแล้วก็ทดลองเลี้ยงนะคะ แล้วก็ เมื่อเลี้ยงได้สักพักเราก็เข้าใจในตัวของริบบิ้นชาลีนะคะ ธรรมชาติโดยปกติเขาจะชอบแสงนะคะ ชอบแดดนะคะ โดยเฉพาะแดดจัดๆนะคะ เขาจะออกใบนะคะ เป็นลักษณะออกอมชมพูนะคะ อย่างที่เห็นอยู่นี่นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ฝนตกแล้วก็ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะคะ ริบบิ้นชาลีก็เลยทำให้ มองไม่เห็นออกเป็นสีชมพูเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสีนะคะยังมีในลักษณะออกเป็นอมชมพูด่างนะคะ สวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นใบเล็กๆนะคะ ค่ะ วันนี้พี่ตีมีริบบิ้นชาลี2สีนะคะ ซึ่งที่ถืออยู่นี้ก็จะเป็นสีออกชมพูนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ เป็นสีออกเป็น ริบบิ้นชาลีสีทองนะคะ สังเกตนะคะ พี่ตีวันนี้จะให้ดูในลักษณะความต่างด้วยนะคะริบบิ้นชาลีทำไมกระถางนี้ถึง เลื้อยยาวนะคะ เป็นเพราะอะไรนะคะ จริงๆแล้ว พี่ตีนะคะนำไปตั้งในบริเวณที่เขาไม่มีแสงและช่วงนี้นะคะ เขาก็ไม่ได้รับแดดด้วยนะคะ เขาก็เลยยืดยาวนะคะ พยายามยืดยาวเพื่อที่จะต้องการเลื้อยหาแสงนะคะ วันนี้นะคะพี่ตีก็เลยได้โอกาสที่จะทำการแยกนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์เขาด้วยทั้งสองสีเลยนะคะ ทั้งสีทองแล้วก็ สีชมพูนะคะ จริงๆริบบิ้นชาลีมีทั้งหมด3สีนะคะ เท่าที่พี่ตีทราบนะคะ จะมีสีเขียวด้วยนะคะ ซึ่งสีเขียวเนี่ยพี่ตียังไม่มีนะคะ จะมีแค่2สีแค่นี้เองนะคะ แต่ว่าการปลูกการเลี้ยงดูก็เหมือนกันนะคะริบบิ้นชาลีเขาเป็นไม้ประดับที่ดูแลง่ายมากนะคะ การขยายพันธุ์ก็ง่ายด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่ตีจะทำการขยายพันธุ์ให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มแรกนะคะพี่ตีก็จะเตรียมดินที่เป็นดินปรุงทั่วไปเลยนะคะ ซึ่ง วันนี้พี่ตีก็จะมีส่วนผสมของปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ปรุงลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นตัวเพิ่มปุ๋ยนะคะ วัสดุที่ใช้ในการปลูกริบบิ้นชาลีนะคะ ก็จะมีเป็นดินปรุงธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ ที่เราซื้อมาในราคา 10 บาทนะคะ พี่ตีก็จะเพิ่มนะคะ ในส่วนของปุ๋ยมูลไส้เดือนเข้าไปอีกนะคะ ปุ๋ย ดินปลูกนะคะอยู่ที่ถุงหนึ่งนะคะพี่ตีก็จะเพิ่มประมาณครึ่งกิโลนะคะ ซึ่งเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนที่พี่ตีมีอยู่แล้วที่บ้านนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เป็นการเพิ่มนะปุ๋ยนะคะให้กับเจ้าริบบิ้นชาลีนะคะ ค่ะเมื่อคนเข้ากันดีแล้วนะคะ วัสดุที่จะต้องมีการวางก้นกระถางนะคะพี่ตีก็จะมีกากมะพร้าวสับนะคะ ซึ่งกากมะพร้าวสับเนี่ยจะต้องทำการแช่น้ำไว้สัก 2-3 คืนก่อนนะคะ แล้วก็นำมาใช้ในการ รองก้นกระถางนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มแรกนะคะ กระถางที่พี่ตีเตรียมนะคะ วันนี้ก็เป็นกระถางลงในกระถางขนาด 2 นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นกระถางขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ จะต้อง รองก้นกระถางนะคะ ด้วยกากมะพร้าวนะคะ วันนี้พี่ตี จะปลูกไว้หลายกระถางเลยนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับ จริงๆแล้วริบบิ้นชาลีเนี่ยเขาจะชอบแดดมากๆเลยนะคะ ยิ่งแสงแดดที่เยอะนะคะ ใบของเขาก็จะยิ่งสวยนะคะ แล้วก็เติบโตเร็วด้วยนะคะ ยิ่งถ้าดินที่เราปลูกเนี่ยเป็นลักษณะดินที่ปรุงแล้วก็มีธาตุอาหารที่สมบูรณ์เขายิ่งโตเร็วนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็วด้วยนะคะ อย่างกระถางนี้นะคะ ถ้าเราตัดเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ เขาก็จะยิ่งแตกยอดแตกพุ่มให้กับเราเยอะมากขึ้นนะคะ ก็กระถางขนาดใหญ่อย่างนี้นะคะ เราสามารถขยายพันธุ์ได้เยอะเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรารองก้นกระถางด้วยกากมะพร้าวนะคะ เราก็นำดินที่เตรียมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แค่นี้นะคะ ค่ะสังเกตนะคะ คือเขาต้องการแสงมากๆเลย แล้วก็ ในแต่ละยอดที่เขาห้อยลงมานะคะ เขามีรากแล้วนะคะ ดูค่ะ การขยายพันธุ์ง่ายมากๆนะคะ เราก็ตัดนะคะ ตัดกิ่งเขาได้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็สามารถปลูกได้เลย อย่างนี้นะคะ เราก็สามารถตัดได้เลยค่ะ เรายิ่งตัดเยอะนะคะ เขาก็ยิ่งแตกยอดนะคะ แตกกิ่งให้เราเยอะขึ้นนะคะ ริบบิ้นชาลีเขาเป็นไม้ประดับที่ ตรงลำต้นของเขานะคะ เป็นลักษณะที่ชุ่มน้ำนะคะ เขาก็จะมีลักษณะที่ชอบน้ำด้วยนะคะ การรดน้ำก็จะเป็นการรดน้ำแบบธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าเน้นในการตั้งในบริเวณที่ได้รับแสงให้เต็มที่เลยนะคะ เขาจะสวยมากๆเลยนะคะ
You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips,
ไม่ต้องกลัวว่าแบบเนี่ยค่ะสังเกตนะคะรากเยอะมาก
Blush and smile you give. You're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
สามารถแบ่งได้อีกนะคะ
กระถางขนาดเท่านี้นะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งตัดนะคะ เขาก็ยิ่งแพร่ขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะ
Pretty titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now, we got this to rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Somewhere lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something really special made me think about you, about you, about you.
เยอะเลย ค่ะ อันนี้ก็ตั้งไว้ในบริเวณที่ได้รับแสงนะคะ แล้วก็ให้น้ำเขาปกตินะคะ เขาก็จะมีรากนะคะ แตกยอดให้กับเราอีกนะคะ อีกเยอะเลยนะคะ
Something special made me think about you, about you, you, you.
การปลูกนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้ววิธีการปลูกนะคะ ตัดช่อให้นิดนึง นี่ค่ะเพื่อน แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะทำการขยาย หลายๆกระถางเลยนะคะ ซึ่งก็น่าจะได้เยอะอยู่นะคะ น่ารักดีนะคะ
We're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah.
ถ้ายาวเกินเราก็ตัดออกนิดนึง
The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning.
ดูรากเยอะมากเลย
I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
ปลูกง่ายมากเลยนะคะ
Marshall Summit, Litty Titty, hella tipsy. Feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo. Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheer to the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs, no. We got this, so rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Some are lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know there's something really special made me think about you, about you, about you, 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 you.
เสร็จแล้วนะคะ
Been feeling nothing lately when without you.
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็พามารู้จักไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นไม้ประดับที่มีลักษณะใบน่ารักนะคะ ใบเล็กๆนะคะ ออกมีทั้งหมด3สีทั้งสีชมพูนะคะ สีทองนะคะ แล้วก็สีเขียวนะคะ ซึ่งการขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะ แล้วก็การดูแลก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าน้องๆที่เข้ามาดูคงจะชอบนะคะ ไม้ประดับชนิดนี้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็ขอจบคลิปก่อนละกันนะคะพี่ตีจะได้ขอตัวไป ปลูกต่อนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ให้เยอะกว่านี้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวยไหมคะ